นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ รู้หรือไม่ น้ำมันเกียร์มีกี่ระดับ น้ำมันเกียร์ที่ใส่เข้าไปในรถยนต์ของคุณนั้น เพื่อให้ชุดเกียร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น มีกี่ระดับกันแน่ จริงๆแล้ว น้ำมันเกียร์ถูกแบ่งออกเป็นสองระดับก็คือ น้ำมันเกียร์ระดับโมโนเกรดและน้ำมันเกียร์ระดับมัลติเกรด แต่น้ำมันเกียร์ทั้งสองระดับนี้มันต่างกันอย่างไร มาดูกันครับ ถ้าพูดถึงน้ำมันเกียร์ หลายคนคงจะนึกถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามระยะทาง หรือเบอร์ความหนืดของน้ำมันเกียร์ซะส่วนใหญ่ แต่จะมีใครรู้บ้างว่า น้ำมันเกียร์ที่ใส่เข้าไปในรถยนต์ของคุณนั้น เพื่อให้ชุดเกียร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นมีกี่ระดับ จริงๆแล้ว น้ำมันเกียร์ถูกแบ่งออกเป็นสองระดับ เป็นโมโนเกรดและมัลติเกรด แต่น้ำมันเกียร์ทั้งสองระดับนี้มันต่างกันอย่างไร มาดูกันครับ น้ำมันเกียร์มีสองระดับ ระดับแรก น้ำมันเกียร์ระดับโมโนเกรด เป็นน้ำมันเกียร์ที่ถูกกำหนดด้วยตัวเลข เช่น เจ็ดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ จนไปถึง สองร้อยห้าสิบ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ก็หมายถึงความหนืดของน้ำมันเกียร์ ซึ่งยิ่งตัวเลขสูง ความหนืดของน้ำมันเกียร์ก็ยิ่งสูงตามไปด้วย ความหนืดของน้ำมันเกียร์กำหนดโดยตัวเลขอย่างเดียว ไม่มีอักษร W เอส เอ อี แปดสิบ เอส เอ อี เก้าสิบ เอส เอ อี หนึ่งร้อยสี่สิบ ระบุการใช้งานที่อุณหภูมิ สองร้อยสิบสอง องศา หรือ หนึ่งร้อย องศา นี้หมายถึงน้ำมันเกียร์สำหรับการใช้งานอุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อย องศา หรือความหนืดของน้ำมันเกียร์ที่กำหนด มีตัวเลขตามด้วยตัวอักษร W เช่น เอส เอ อี เจ็ดสิบ ดับเบิลยู เอส เอ อี เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู เอส เอ อี แปดสิบ ดับเบิลยู ระบุที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศา หรือติดลบ สิบแปด องศา ด้วยตัวอักษร W หมายถึงฤดูหนาว เกรดเหล่านี้จะใช้สำหรับการใช้งานที่อุณหภูมิต่ำ ในส่วนของน้ำมันเกียร์ระดับมัลติเกรด จะกำหนดการใช้งานโดยหมายเลข สอง ชุดและตัวอักษร W เช่น เอส เอ อี เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู เก้าสิบ เอส เอ อี แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ แปดสิบห้า ดับเบิลยู เอส เอ อี หนึ่งร้อยสี่สิบ หมายเลขชุดแรกระบุความหนืดของน้ำมันเกียร์ที่อุณหภูมิเย็น หมายเลขชุดที่สองระบุความหนืดของน้ำมันเกียร์ที่อุณหภูมิสูง ยกตัวอย่างเช่น น้ำมัน เอส เอ อี แปดสิบห้า ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสี่สิบ มีความหนืดที่อุณหภูมิต่ำเหมือนกับ เอส เอ อี แปดสิบห้า ดับเบิลยู แต่มีความหนืดที่อุณหภูมิสูงแบบเดียวกับ เอส เอ อี หนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นน้ำมันเกียร์ชนิดมัลติเกรด ที่ใช้ในช่วงอุณหภูมิที่กว้าง พอจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าน้ำมันเกียร์นั้นมันมีกี่ระดับ แล้วแต่ละระดับนั้นต่างกันอย่างไร เพื่อที่จะได้ความรู้เอาไว้สำหรับเลือกน้ำมันเกียร์สำหรับรถของคุณ หรืออย่างน้อยเมื่อไปอ่านในคู่มือรถก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั้นครับ